คอนเทนต์นี้เราจะพาทุกท่านครับไปสัมผัสบรรยากาศการคว้าถ้วยแชมป์ของทีมชาติไทยในศึก AFF ครับที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมกับแฟนบอลไทยกว่า สองหมื่น คนในสนามครับสนุกสุดมันแค่ไหนตามไปดูกันเลย วันนี้เป็นแมตช์สำคัญครับรอบชิงชนะเลิศของทีมชาติไทยวันนี้คนก็เลยมากันเร็วมากเป็นพิเศษครับ
เน้นปาร์คฮังซอนะสามศูนย์แน่นอน วันนี้ไอ้เบอร์สามเดี๋ยวเจอในสนามเบอร์สามอ่ะเบอร์สามอ่ะ
ว่าวันนี้ไม่เผื่อใจใช่ไหม
แต่วันนี้เราจะชูถ้วยด้วยกันครับเชียร์ไทยสายยุทธยาเชียร์ไทยสายยุทธยา
อย่างที่บอกครับเป็นวันสำคัญคนก็มาเข้าคิวกันเร็วมากตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับแถวยาวมากเราก็เลยรีบเข้าแถวก่อนกลัวเข้าไปแล้วไม่มีที่นั่งครับท่านผู้ชม และเราก็เข้ามาประจำที่ของเราในโซน N กันครับ โซน N อย่างที่บอกไปคอนเทนต์ที่แล้วนะครับเป็นโซนของกลุ่มพี่ๆเชียร์ไทยพาวเวอร์ครับผมเลือกพาน้องๆมาที่นี่เพราะว่าบรรยากาศการเชียร์นั้นมันสนุกและเราจะสามารถช่วยกันส่งเสียงให้กำลังใจทีมชาติของเราได้อย่างเต็มที่ครับ คนเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆและถึงช่วงเวลาที่ประกาศรายชื่อผู้เล่นความฮึกเหิมก็เริ่มเกิดขึ้นครับ และนี่คืออีกหนึ่ง signature ความงดงามครับเวลาที่ทีมชาติไทยของเราเล่นในบ้านนะครับเวลาเปิดตัวนักเตะลงในสนามเนี่ยกองเชียร์ชาวไทยทุกคนก็จะเปิดแฟลชสร้างทะเลดาวทั่วทั้งสนามแบบนี้งดงามมากเลยครับ และเพลงชาติไทยที่เปิดให้คนไทยในสนามร้องพร้อมกันกว่า สองหมื่น คน เพลงชาติไทยนี้ถ้าเปิดถูกที่ถูกเวลามันช่างมีพลังและความงดงามมากเหลือเกินจริงๆครับท่านผู้ชม และนักเตะลงสนามเตรียมทำการแข่งขันนัดสำคัญที่สุดนัดหนึ่งในรอบหลายปีของทีมชาติไทยครับซึ่งเริ่มเกมมาต้องบอกว่ากองเชียร์ลุ้นกันมากๆครับเพราะถึงแม้ว่าผลนัดแรกเนี่ยเราจะได้เปรียบจากลูกอเวโกแต่นัดนี้ถ้าใครโดนขึ้นนำก่อนแม้แต่ลูกเดียวก็ลำบากครับจนกระทั่งในที่สุดท่านผู้ชมครับ
The shot is on, Theerathon! What a brilliant goal!
ธีราทรบุญมาทันยิงให้ทีมชาติไทยขึ้นนำและบรรยากาศในสนามมันโคตรสะใจครับท่านผู้ชม หลังจากขึ้นนำครับกองเชียร์ไทยก็มาทำหน้าที่ส่งพลังบวกให้นักเตะของทีมชาติของเราครับและส่งเสียงกดดันให้กับนักเตะคู่แข่ง ซึ่งอย่างที่นัดกันมาครับเบอร์สามได้บอลเมื่อไหร่เนี่ยเสียงโห่ดังลั่นสนาม มีผลต่อจิตใจแน่นอนไม่มากก็น้อยครับ หลังจากไทยขึ้นนำครับเวลาเดินผ่านไปเรื่อยๆครับกองเชียร์โซน N ร้องเพลงส่งเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาที และยิ่งเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับแฟนบอลก็ยิ่งอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ยินเสียงนกหวีดเสียงสุดท้ายในเกมนี้ครับ และนี่คือลูกยิงฟรีคิกช่วงท้ายเกมของดวนวันเฮาที่พลาดออกไปจนกองเชียร์ปรบมือดีใจทั้งสนามครับ และในที่สุดท่านผู้ชมครับเสียงนกหวีดสุดท้ายก็ดังขึ้นครับ กองเชียร์กว่า สองหมื่น คนกระโดดดีใจโห่ร้องกันอย่างสนุกสนานต้อนรับถ้วยแชมป์ AFF ใบที่เจ็ดของประเทศไทยเราครับ อีกหนึ่งความงดงามของถ้วยแชมป์ของเราในปีนี้ครับก็คือประธานฟีฟ่าที่เดินทางมาถึงสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมสัมผัสบรรยากาศการเชียร์การแข่งขันของทีมชาติไทยและเป็นประธานผู้มอบถ้วยรางวัลให้กับทีมชาติไทยของเราครับ และถ้วยแชมป์ได้ตกเป็นของทีมไทยแลนด์ และเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับหลังจบเกมแต่คราวนี้พิเศษสุดเพราะว่าเราได้แชมป์ด้วยนักเตะและสตาฟโค้ช เจ้าหน้าที่ทีมชาติไทยก็เดินมาขอบคุณกองเชียร์รอบสนามครับ อย่างที่แชมป์เคยบอกไปตั้งแต่คอนเทนต์ที่แล้วนะครับว่ากีฬาเนี่ยถ้าทำให้มันดีมันมีผลกระทบด้านดี เกิดผลดีทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ สังคมการสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่ดี รวมถึงเกมการแข่งขันของทีมชาติเนี่ยมันเป็นโอกาสดีครับที่เราจะนำเอาเด็กๆครับมาซึมซับบรรยากาศ มาทำให้เขาได้แสดงออกถึงความรักชาติอย่างถูกต้องและก็สร้างสรรค์นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าเวลาที่คนไทยเรารวมกันเป็นหนึ่งทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันช่างงดงามและยิ่งใหญ่มาก และโมเมนต์การคว้าแชมป์ AFF สองพันยี่สิบสอง ถ้วยนี้ในบ้านของเรา ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เห็นครับว่าความเป็นหนึ่งของไทยแลนด์ของเรานั้นมันงดงาม และมีคุณค่ามากขนาดไหน
กลับคาไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยรอบสบาย
สำหรับเรากองเชียร์ไทยสายอโยธยานั้น
ปราผู้ได้
กลับมาพบกันอีกครั้งเมื่อชาติต้องการนะครับ และไม่ว่าทีมชาติไทยของเราจะเป็นยังไงในอนาคตเราก็จะให้กำลังใจ และส่งเสียงเชียร์อยู่ข้างๆแบบนี้ตลอดไปครับ
รอรับเดี๋ยวรอเลิก สภาพเพี้ยมากเลยบ่ไหว ขอบคุณปลากระป๋องทุกคนนะครับ ที่มาช่วยชาติ เย้จนเราได้แชมป์นะครับ โดยเฉพาะแม่อุ้ยแม่ใจ ราชินีแห่งโซนเอ็น ผู้ชายโซนเอ็นกำล้วนยอมศิโรราบให้แม่
ก็กำเมืองเว้มาทั้งเมือง แล้ว